พบกับเราครับ ช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้าแฟมิลี่นะครับผม ดูนะครับนี่ ดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศ แม่กับลูกนะครับดูเพชรจ้ากับแม่น้อยหน่าอ้าว ดูทำยังไงทำยังไงทำยังไงเอาแม่นอนแล้วทำยังไงครับผม แม่น้อยหน่านอนแล้ว เอา ลูกชายจะทำยังไงเอา เห็นบ่แม่ดินดาวดาวดาวเหรอลูกเอา <laughs> โอ้โหโอ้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 โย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 ดูดูดูโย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  นั่นนั่น เขาไปยังแกงสั่นเขาไปยังแกงสั่นลูก เอา ปึ๊บ อุ้ย ถ้าเป็นพี่พลอยนะครับผม ขึ้นแล้วนะครับผมนี่เป็นเพชรจ้านะครับไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้าขี่หลังแม่นะครับผม ไม่เหมือนพี่ชายครับ นี่ขนาดแม่น้อยหนาอ้อนแล้วนะครับ อ้อนให้ขึ้นให้ขี่นะครับผม แต่ไม่กล้านะครับ แต่ไม่กล้าเลยไม่กล้าขี่หลังแม่ใช่ไหมครับ เห็นบ่แม่น้อยหนาลอยขึ้นบันไดก็บ่ขึ้น <laughs> รอไปรอมากินนมรอกินนมแม่บ่ลูก รอกินนมแม่บัดท่านี่ โอ้บ่กิน <laughs> ไปไหนเอาจะไปไหนครับ จะไปไหนนอนู่นอ่างน้ำกับลูกบอลครับสองอย่างครับ อุ้ยอีหยังอีหยังอีหยังตกใจหยังตกใจหยัง ตกใจอะไรครับ ตกใจอะไร หมา ผมหิวแม่ผมหิวให้ผมกินก่อนใช่ไหมครับ ให้ผมกินก่อนให้ผมกินก่อน เพิ่มพลังนะครับผม เล่นน้ำหมดเหนื่อยแล้วนะครับผม เมื่อยแล้วเล่นน้ำ ที่นอนบอกครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาพี่มาพี่จ้าจ้าจ้ามาเด้อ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  เร็ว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  มามามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เดินเหนื่อยเหนื่อยเดินเหนื่อยเหนื่อยเมื่อยวะครับ ดูตาแป๊วเลยครับ เด็กน้อยขี้ดื้อครับ เด็กน้อยคนเก่งครับ เอาคือบ่อาบน้ำเรียนเมื่อยแล้วบ่ อยากเพิ่มพลังดิเอา เพิ่มพลังก่อนเอาครับผมก่อนเร็วครับผมก่อน ครับสวยๆสวยๆ โอ้ยเนาะไป พัฒนาการดีครับ เด็กน้อยขี้ดื้อนี่ ด้วยนะ ขอกินอย่างเดียว ขอกินอย่างเดียวครับ เขายังไม่เป็นนะลูก น้ำเป็นทะเลเลยครับแม่หน่อยปล่อยออกนะครับใส่ไม้เข้าไปก็ ดำปีอีกครับ เอาละ เฮ็ดแต่ไหนเอา ได้ของเล่นแล้ว บ่อยากเล่นเว้ยอาการเหนื่อยๆวะ เมื่อยๆบ่ลูก เมื่อยๆบ่ เล่นเมื่อยแล้วแม่นบ่ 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 แม่ก็จอมเดินนะครับ ถึงกรุงเทพแล้วครับเดินนี่ครับโอ้ยเอาไปเหยียบอะไรจะได้เอาแม่ดึงลูกเหยียบเอา แม่ดึงลูกเหยียบ ครับ ครับสวยๆ เสียงด้วย หาเสียงไม่เจอใช่ไหมครับ อ้าปากขึ้นสูงๆ อ้าปากขึ้นสูงๆ เดี๋ยวพ่อสิป้อนดีๆ สูง อ้าปากขึ้น เบิ่ง เบิ่ง อ้า อ้าก่อน อ้าก่อน อ้า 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 เออ อ้า อ้า อ้าขึ้นดีๆ อ้าขึ้นดีๆ เบิ่งใส่ ฮึบ ว้า เยอะๆๆๆ ว้าว แซ่บบ่ หึ เออ เออ เสียงหยำเลย เฮ้ย แมงเจาะ แต่เมื่อพอมึงหนายมึงเนี่ยมันออกไป มึงบ่ล้างขี้ดินออกเนี่ย เอ้ย เอาไปแทงเอาแต่ดิน แทงเอาแต่ดิน แทงเอาแต่ดิน ปีนแล้วครับ ชั้นสูง ชั้นสูงเลยทีนี้ ฮึบ อ้าว เอ้ย พอละ บ่กินหลายละ เอ้ย เอ้ย ขอบคุณนะครับ น่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจดีๆ นะครับผม ขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ครับผม <laughs> เออ อีหยังคาคอติหึ เอาแล้วบัดนี้ เอาคาคอแท้บ่หยำ เอา กินอ้อยบ่หยำครับ กินอ้อยไม่เคี้ยวนะครับผม น่าจะติดคอแล้วนี่ ลงยัง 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 <laughs> เออ พ่อบอกว่าแล้ว กินให้มันหยำได้ไหม เคี้ยวไวครับ เคี้ยวไว รีบกลืนเกินครับ รีบกลืนเกิน เลยติดคอ เอาลองใหม่ ลองใหม่ดิ ลองใหม่ เอา ยำดีๆ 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 เอ๊ะ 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 เอ้ย หิวติ อยากแฮง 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 เอา อยากแฮง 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 เอา หิว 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 เออ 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 หิว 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 อากาศก็ร้อนนะครับผม ไม่เหมือนหน้าหนาวเลยนะครับผม น่าจะเป็นหน้าหนาวครับ แต่กลับเป็นหน้าร้อนนะครับผม เป็นหน้าร้อน กินอะไร กินอะไร ฮะ นั่น คาคอแล้ว นี่ไอคลุกเพิ่นว่า ไอคลุกเลย ไอคลุก ไอคลุก ไอครัก ตอนนี้ยกล้อให้เบิ่งเลย ยกล้อให้ก่อน ยกล้อให้เบิ่งก่อน เร็ว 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 สวัสดีครับก่อน เร็ว ยกสูง ถอยก่อน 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 ถอย ถอยไป เอ้า ไปนั่งลงหยัง ไปนั่งลงหยัง พี่ พี่ พี่มา ฮึบ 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 เบิ่งตาเพิ่นว่า ตาเหลือกโมโล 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 แม่นบ่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเลยต้องขอขอบคุณนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ก็อย่าลืมครับ ช่วยเป็นกำลังใจครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ คือหนึ่งกำลังใจดีๆ ครับ สำหรับชาวช่อง YouTube ครับ ทุกช่องครับผม ขอฝากช่องเล็กๆ เพชรจ้าน้อยหน่าแฟมิลี่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนครับ ครับ